ขอระบายบ้างมาโน่ตอบกลับพร้อมวอนแฟนบอลช้างศึกเข้าใจบ้างอุ่นเครื่องฟอร์มแย่ขอลองทีมหน่อยเดี๋ยวเข้าเอเชียนคัพเมื่อไหร่มาแน่ด้าน ยู สิบเจ็ด วิ่งอย่างกับเจลีกเกมชนะมาเลลุ้นไปบอลโลกสนุกเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบผลงานในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์นัดเจอไต้หวันเนี่ยทัพช้างศึกของเราผลงานไม่ค่อยดีนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองและเกมกับฮ่องกงเนี่ยก็ยังไม่รู้ผลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะแข่งขันในวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับแต่แน่นอนนะครับต้องยอมแล้วว่าผลงานในช่วงหลังของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับไม่ชนะใครและช่วงหลังมาโน่โพกิ้งเนี่ยก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับผลงานการคุมทีมชาติไทยโดยเฉพาะเรื่องของระบบและวิธีการเล่นที่ดูเหมือนว่า แท็กติกของมาโน่จะไม่ค่อยมีอะไรจะเน้น individual ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยออกมาวิจารณ์นะครับแน่นอนครับมาโน่โพกิ้งเขาก็รับรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เขาโดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักอย่างมากเกี่ยวกับการคุมทีมชาติไทย แต่อย่างที่บอกนะครับสิ่งที่จะทำให้เสียงวิจารณ์นี้มันกลบเกลื่อนไปได้ก็คือเขาต้องพาทีมชาติไทยกลับมามีผลงานที่ดีให้ได้อีกครั้งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของมาโน่ได้ออกมาเปิดใจแบบ Exclusive กับ partner ทีมชาติไทยเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาถูกวิจารณ์รวมไปถึงเรื่องของการคุมทีมชาติไทยที่ช่วงหลังผลงานไม่ดีมาโน่เปิดใจแบบระบายแบบจัดเต็มเลยนะครับ มาโน่บอกว่าเนี่ยทีมชาติไทยไม่มีทางลืมเรื่องของฟอร์มการเล่นได้ เมื่อมันเป็นเกมกระชับมิตรหรือเมื่อถึงการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟอร์มการเล่นแน่นอนผลการแข่งขันถือว่าสำคัญแต่เขาอยู่ที่นี่เขาพาทีมลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ทางการสามรายการอาเซียนคัพสองเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอีกหนึ่ง ทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนสองสมัยและผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเอเชียนคัพดังนั้นเมื่อถึงเวลาสำคัญเราจะพร้อมโอเคเราไม่ชนะเกมกระชับมิตรคิดว่านั่นจะเป็นคำถามต่อไปเขาได้ยินเรื่องนี้มาเยอะบอกว่าเขาจะลองแต่นักเตะไปเรื่อยๆซึ่งมันตลกดีเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ลองในเกมกระชับมิตรในตอนที่คุณอยากให้ลองสิ่งต่างๆคุณอยากให้เขาเดินทางไปพร้อมกับนักเตะยี่สิบสามคนแล้วใช้แค่สิบเอ็ดตัวจริงชุดเดิมๆหรือเพราะถ้าคุณอยากชนะขอย้ำอีกครั้งว่าเขาอยากชนะแต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเกมกระชับมิตร เขาก็อยากจะบอกว่าเขาไม่สามารถไปแข่งขันกระชับมิตรแล้วไม่ลองระบบที่แตกต่างหรือไม่ลองใช้ผู้เล่นใหม่ๆได้หรอกเพราะเมื่อถึงเวลาการแข่งขันจริงเขาจำเป็นต้องรู้ว่าเขาจะพึ่งพาใครได้บ้างบางครั้งบอกเลยว่ามันไม่ดีสำหรับนักเตะบางคนหรอกเพราะนักเตะบางคนถ้าเขาลองใช้พวกเขาและพวกเขาทำไม่ได้พวกเขาก็จะมีโอกาสน้อยลงไปเมื่อถึงเวลาสำคัญ เขาบอกว่าในเกมกระชับมิตรสองนัดให้โอกาสให้เขาได้ดูนักเตะบ้างเถอะและที่สำคัญที่สุดเลยเรามีความรับผิดชอบต่อเหล่าของสโมสรพวกนักเตะด้วยเขาไม่สามารถค้านนักเตะคนหนึ่งด้วยการให้เขาลงเล่นตลอดเพราะเขาเก่งที่สุดในทีมเรามีการคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะกับคุณแป้งนวลพรรณ ล่ำซำและสโมสรต่างๆที่บอกกับเราว่าฟังนะเราให้นักเตะไปเล่นกับคุณแล้วช่วยรักษาสมดุลสักนิดด้วยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลเราไม่ได้อยากส่งนักเตะชุดเดิมๆลงเล่นตลอดเวลาหรอกคุณไม่ได้สนใจเรื่องอันดับ FIFA Ranking หรอกเพราะอันดับเราตกลงมาแล้วแต่หากคุณชนะสักนัดในเอเชียนคัพหรือถ้าผ่านไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศเราจะได้คะแนนสะสมมากกว่าในเกมกระชับมิตรหลายเท่าเสียอีกนั่นคือจุดโฟกัสสำหรับเขาจุดโฟกัสคือพยายามการหาทางวิ่งที่ดีที่สุดระบบที่ดีที่สุดแท็กติกที่ดีที่สุดและรู้ว่านักเตะคนไหนที่เขาพึ่งพาได้เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพนี่ครับมาโน่เปิดใจแบบจัดเต็มจริงๆนะก็เรียกได้ว่าออกมาตอบ กลับแฟนบอลในหลากหลายเรื่องนะที่บอกว่าเอ้ยทำไมมาโน่ชอบลองทีมมาโน่ก็บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ลองในเกมกระชับมิตรจะไปลองตอนไหนและ FIFA Ranking ที่ตกลงไปมาโน่บอกว่าถ้าเกิดเดี๋ยวไปเอเชียนคัพเนี่ยถ้าชนะได้เนี่ยเดี๋ยว FIFA Ranking ก็จะพุ่งขึ้นมานี่อ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็เรียกได้ว่ามาโน่โพกิ้งออกมาแบบเปิดใจแบบเต็มที่อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าผลงานหลังจากนี้ของมาโน่โพกิ้งจะเป็นไงพวกเขาจะสามารถ พาทีมชาติไทยเอาชนะได้หรือเปล่ารอดูนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วมาโน่โพกิ้งก็มั่นใจแหละว่าเขาจะได้อยู่ในการคุมทีมชาติไทยไปลุยเอเชียนคัพเพราะอย่างที่บอกสัญญายังมีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผลงานก่อนจะถึงเอเชียนคัพยังไม่ดีอีกเนี่ยผมว่าสถานการณ์ของมาโน่โพกิ้งก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเดี๋ยวรอดูนะครับเชียร์กันคืนนี้เจอไต้หวันเจอฮ่องกงขออภัยหนึ่งทุ่มตรงรอดูจบ FIFA Day หนนี้เดี๋ยวจะมีคิงคัพพูดถึงคิงคัพเนี่ยต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ย ยู เอ อี เนี่ยมีการถอนตัวออกไปนะครับแต่ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ได้ทำการเชิญทีมใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นอิรักที่จะเข้ามาแทนที่ของทีมชาติ ยู เอ อี นะครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของทีมชาติไทยนะเพราะอิรักนี่ก็เป็นทีมชื่อดังในตะวันออกกลางเลยนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วเราเจอกันบ่อยกินเขาได้ไม่ง่ายอยู่แล้ว นอกจาก ยู เอ อี ถอนไปเนี่ยได้อิรักเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีทีมอื่นๆนะอย่างเลบานอนแล้วก็อินเดียด้วยโอ้การได้อิรักมาอิรักเนี่ยอันดับที่หกสิบเจ็ดของโลกนะใน FIFA Ranking เลยเออส่วนเรื่องของ จะจัดวันไหนรวมไปถึงเจ้าภาพเป็นใครเดี๋ยวสมาคมกีฬาฟุตบอลจะมีการเปิดเผยอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวรอติดตามนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ต้องซุยนำมาอัปเดตจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีกันหน่อยที่ตอนนี้กำลังแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีรอบสุดท้ายมีโควต้าไปบอลโลกอยู่ ข้างหน้านะครับณตอนนี้ทัพช้างศึกของเราเนี่ยหลังจากเอาชนะมาเลเซียไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เนี่ยทำให้เราผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยควายสายจะไปเจอกลุ่มหนักก็จะมีอิหร่านเกาหลีใต้ที่รออยู่ถ้าเกิดเราผ่านพวกนี้ไปได้ เราก็จะได้ไปฟุตบอลโลกชุด ยู สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสและอีกอย่างเล่นในบ้านเราด้วยแฟนบอลชาวไทยพร้อม support นะครับและที่สำคัญทีมชุดนี้ในเกมชนะมาเลเซียเนี่ยแฟนบอลชาวไทยชื่นชมน้องๆหลายๆคนว่าโอ้โหมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่นะและสุดท้ายก็พาทีมชาติไทยเอาชนะได้และผมมีสถิติการวิ่งของนักฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ของเรากันหน่อยว่าเขาวิ่งกันขนาดไหนต้องบอกวิ่งระดับเจลีกเลยก็ว่าได้นะครับสถิติคนที่วิ่งเยอะสุดในเกมที่ชนะมาเลเซียเนี่ยคนแรกคือกัปตันอย่างภัทรพลเหล็กกุลนะครับวิ่งไป สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรครับคุณผู้ชมคนนี้เล่นดีมากน้องคนนี้อ่ะโหใจใหญ่มากแล้วก็วิ่งสู้แบบไม่มีหมดเลยคนที่สองคือดุษฎีบุรณะจุธานนท์วิ่งไป สิบสองจุดศูนย์เก้าสี่ กิโลเมตรคนที่สามเนี่ยเป็นนาทีตามประดับ สิบเอ็ดจุดสามแปดห้า กิโลเมตรคนที่สี่ชโนไทยคงเหม่ง สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตรและคนที่ห้าเป็นชนะสอนโชคลาภ สิบจุดสี่เก้าแปด กิโลเมตรเท่ากับว่าในเกมชนะมาเลเซีย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด วิ่งเกือบ สิบ กิโลทุกคนเลยถ้าวิ่งได้แบบนี้เนี่ยสู้กับพวกระดับเอเชียได้สนุกแน่นอนรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ไว้ผมเชื่อว่า ยู สิบเจ็ด ของเราก็คาดหวังไว้ได้เพราะแฟนบอลชาวไทยพร้อม support พวกเขาอยู่แล้วนะครับก็รอติดตามนะต่อไปทีมชาติไทยจะวัดแชมป์กลุ่มกับเยเมนที่ปทุมธานีสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง ทรู ไอ ดี อย่าลืมติดตามรับชมคือไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองของกลุ่มเราไฟไปเจออีกสายเนี่ยมันหนักอยู่แล้วครับ เกาหลีอิหร่านกาตาร์รออยู่ ถ้าเกิดอยากจะผ่านไปบอลโลกเราก็ต้องพร้อมสู้ทุกทีมเพราะฉะนั้นก็สู้กันอย่างเต็มที่ให้กำลังใจแล้วก็ support น้องๆกันเยอะๆผมเชื่อว่าน้องๆชุดนี้เขามุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมครับมุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ